พวกมึงเคยได้ยินเรื่องตำนานคู่รักห้อง3/9ไหมวะ
อยู่มา3 ปีไม่เคยจะเจอเลยปัญญาอ่อน
ก็มีคู่รักคู่หนึ่ง เคยรักกันมาก
เธอคงไม่รู้ว่าเพื่อนจากคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน ได้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้
แล้วจู่ๆผู้หญิงก็คิดสั้นกระโดดตึกตาย
คบกันมาแล้วทำไมจู่ๆเลิกกันวะ
ก็ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมากเลยมีคนเข้าหาเยอะ คนที่โดดตึกอ่ะ เขาเป็นคนขี้หึง ห่วงพี่ผู้หญิงคนนั้นมาก จนทะเลาะกัน
เมื่อวานใคร
ก็เพื่อนไง
เพื่อนอะไรนั่งใกล้กันขนาดนั้น
ก็เพื่อนกันมันก็ปกติป่ะ
เพื่อนอะไรต้องนั่งใกล้กันมีด้วยเหรอ
ตอนที่เราคบกับแกนะไม่คิดว่าแกจะงี่เง่าขนาดเนี้ยถ้างี่เง่าขนาดเนี้ยก็เลิกกันไปเลยไป
เป็นตั้งนานแล้วรับไม่ได้ก็เลิกไปดิ
มันต้องรักกันขนาดไหนวะเนี่ยฆ่าตัวตายเลยโคตรเศร้าเลย
รักไม่รักไม่รู้หรอกแต่ก่อนที่เขาจะกระโดดตึกไปยังเขียนจดหมายให้พี่อีกคนหนึ่งอยู่เลย
รักเมื่อวันวานความฝันที่เคยต้องการ มองเข็มนาฬิกาหยุดอยู่อย่างนั้น มันผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันเนิ่นนาน แต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่
แต่ก็ยังมีคนบอกว่า ยังเห็นพี่ผู้หญิงคนนั้นอยู่เลยนะเว้ย
กูอยู่มา3 ปีไม่เห็นจะเจอไร้สาระวะสัส
ไม่แน่นะเว้ย เย็นแล้วอ่ะรีบกลับกันเถอะ กูเล่าเองแล้วหลอนว่ะ
ห้องนู้นนะครับอาจารย์ โคตรเฮี้ยนอ่ะ มันเฮี้ยนยังไงครับเนี่ย แล้วอาจารย์ครับแถวๆเนี้ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งโดดตึกใช่ไหมครับ
โดดตึกเลยเหรอครับ
แล้วไม่มีศพ
เฮ้ยจะพูดอะไรหนาวะ
โอ้ เอ้า
เงียบก่อนเงียบก่อนนะ
เนี่ยครับแถวนี้เนี่ยห้องนี้ เดินตามผมมาเลยครับ
ไหนอะ
แล้วครับ
เฮ้ยกลิ่นมันแรงแล้วนะ ยังไม่ถึงเหรอ
แถวเนี้ยครับ
ใช่อะ
กินอะไรครับกินปลาย่างเหรอครับ ปลาย่าง
ตบหน้ามั้ง
ขอโทษครับ แถวเนี้ยครับแถวนี้
ใช่อะ เชี่ยกลิ่นแรงกลิ่นแรงแรงอยู่เอาของมาดิเอามาเร็วเร็วดิโอ้ เออแกะแกะ
แกะอะไรครับ
แกะของออกมา
ครับผม
เอาเทน้ำเลย
ครับ ดื่มได้ไหมครับเนี่ย
ดื่มก็ตาย
ครับผม
น้ำประปา
นี่ครับ
เช็ดหรือเปล่า เทเต็มเลยครับ
ครับผม
เทเต็มเลยครับพี่เทเต็มเลยครับ วางวางวาง วางเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ติดเหรอ สวดให้หน่อย
อนันตปัจจเยปฏิเทเนนะอปัจจยาปฏิ
นันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
อุ้ย อาจารย์ เอาถือ มามามา
โอ้โหพระอาจารย์ไม่บอกผมเลยอ่ะผมยังไม่เตรียมตัวเลย
เอามา เอาเร็วดิมา
โอ้โหพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ กินข้าวยังครับเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอาไปกินก็ได้เดี๋ยวเราเอาเงินก่อน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
พรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร
เฮ้ย
ความรัก
ถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายเก็บไว้
ฝากเอาไว้
นี่ก็ครบ4 เดือนแล้วที่เราได้อยู่ด้วยกัน
จำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอเท่านั้น จนถึงวันที่เธอมา
กูบอกแล้วตำนานแม่งมีจริง
ก็นะคะก่อนที่จะจบคลิปพวกเราขอมาฝากวิธีการแก้ไขปัญหาความเครียดนะคะ ที่นำไปสู่การฆ่าตัวตายนะคะ เช่นหนึ่งนะคะ รู้จักตัวเองค่ะ รู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองนะคะสองรักตัวเองให้มากให้เวลาและเห็นคุณค่าและให้กำลังใจตัวเองเสมอค่ะ
ค่ะสามนะคะ เมื่อเกิดความเครียดให้พยายามจัดการกับความรู้สึกของตนเองให้มากที่สุดค่ะสี่นะคะ รู้จักให้อภัยตัวเองพาตัวเองไปพบกับความสุขและรับสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ
ห้านะคะปรึกษาหรือเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนที่ไว้ใจหกนะคะหากเริ่มรู้สึกว่าไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกของตัวเองได้แล้ว ให้รีบพบจิตแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาในการดูแลสุขภาพจิตค่ะ
เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไหม